นะครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านเลยนะครับ สืบเนื่องนะครับ จากคลิปก่อนที่เรามาตัดหญ้านะ ก็ตัดตรงนู้นนะครับ เลยตรงนี้ไปประมาณสัก 100 เมตรนะครับ วันนี้มาตัดที่เดิมแต่ว่าขยับมานิดนึง ตรงนี้จะเป็นคลองน้ำนะครับ คลองน้ำลึกเลยข้างล่างนู่นนะครับ หญ้าที่น้องควานตัดก็จะอยู่ข้างในนู่นครับ เวิ้งด้านในตรงนู้นที่เราตัดนะครับ ตัดเสร็จก็แบกข้ามคลองน้ำนะครับ ตรงนี้จะเป็นตลิ่ง แบกข้ามคลองแล้วก็เอาหญ้ามาวางไว้ข้างบน แล้วก็แบกกลับไปแบกอีกนะครับ แบกเอามากองไว้ตรงนี้จนหมด แล้วก็เอาขึ้นรถ ได้ประมาณนี้นะครับ มีนะครับ คุณแม่ FC นะครับ ได้สอบถามเข้ามานะครับ บอกว่าให้ถ่ายเบาะรถมอเตอร์ไซค์ให้ดูหน่อย นี่ก็จะเป็นรถที่เราใช้บรรทุกหญ้านะครับ เบาะ <laughs> นี่ครับ นี่คือเบาะ นี่คือเบาะ <laughs> คือมันขาดนะครับ เพราะว่ามันจะมีเหล็กไอ้ตรงรถเข็น มันจะกดแล้วทีนี้มันขาด ซ่อมแล้วมันก็ขาดอีกก็เลยแกะออกเลยนะครับ เพราะว่าถ้ามีฟองน้ำเนี่ยฝนตกมันจะเปียกนะครับ ก็เลยไม่ได้ซ่อมนะครับ ใช้แบบนี้นะครับ <laughs> ใช้แบบนี้เลย โอเค อันนี้หญ้าของเราในวันนี้นะครับ ไป เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้า อยู่ที่ปางเนาะ อันนี้ก็ตัดกัน น่าจะได้หลายวันอยู่นะครับ เพราะว่ามาคนเดียวครับ ถ้ามาหลายคนหมด <laughs> นี่แหละนะครับ ที่ว่ามาคนเดียวเนาะ นี่ก็จะเป็นป่ายางพารา เดี๋ยวเดินทางก่อนนะครับ